คุณผู้ชมครับแหมหลาย ๆ คนฟังแล้วกำลังเพลินใช่ไหมเอาอย่างนี้แล้วกันคุณผู้ชม วันนี้ จี เอ็ม เอ็ม Shopping กำลังบอกว่ามีเก้าอี้นั่งสบาย ๆ นะครับ และวันนี้เนี่ยเป็นเก้าอี้ Bruno รุ่นใหม่นะครับ นั่งสบายกว่าเดิมนะครับ จะปังแค่ไหนไปติดตามจากเดียได้เลยครับ
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยค่ะ คุณผู้ชมต่อไปนี้ต้องเรียกเดียวว่าท่านประธานค่ะ โอ้โห เพราะอะไรเก้าอี้ตัวนี้มันนั่งสบายมาก ไม่ว่าจะดูทีวีอยู่ที่บ้านทำงานที่บ้าน มันปรับเอนนอนได้แล้วมีระบบสั่นด้วย ถูกไหมคะคุณจ๊อบ
ถูกต้องครับ สวัสดีครับท่านสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
เอาชากาแฟอะไรเนี่ย
ไม่เป็นไรจ้า
โอเคงั้นขออนุญาตขายของนะฮะ
เชิญจ้า
คุณผู้ชมครับ นานๆจ๊อบมาทีบอกเลยว่าถ้าเป็นเก้าอี้ BRUNO Chair เนี่ย นานๆจะมาเรื่องใหญ่ทีนะฮะ ฉะนั้นวันนี้ผมจัดโปรโมชั่นแบบ summer ลดเดือดทะลุประหลอดให้เลย
อุ้ย
วันนี้ใครที่บอกว่า เฮ้ย ฉันนั่งทำงานมาตลอดทั้งปีบางคนนะ หาเงินเลี้ยงลูกมานะ แบบเอ่อเปิดร้าน แต่ทุกวันนี้ยังนั่งเก้าอี้พลาสติกอยู่เลยอะ
อ๋อ ไม่ได้นะมันไม่สบายอ่ะ
ใช่มันมันนอกจากไม่สบายแล้วอะนั่งไปนานๆอะบางคนปวดเมื่อยไปเลยนะ
โอ้ดูสิอย่างเงี้ย
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่ดูอยู่แล้วรู้สึกว่าเก้าอี้ทั่วไปมันไม่ตอบโจทย์แม้กระทั่งอ่ะลูกหลานนะ
ค่ะ
เอ่อนั่งเรียนหนังสืออ่านหนังสือทำการบ้าน แล้วรู้สึกว่าเก้าอี้ไม่ตอบโจทย์ แนะนำเก้าอี้ตัวนี้ครับจาก BRUNO Chair มาทั้งทีผมเอาเก้าอี้ผู้บริหารไปเลยเก้าอี้ผู้บริหารข้อดีก็คือจะต้องนั่งสบาย
อืม
รองรับสรีระเอนได้พักผ่อนได้ในยามที่เราอยากจะพักสายตานะฮะแล้วก็แข็งแรงทนทาน
ค่ะ
ตัวนี้โปรโมชั่นดีงาม เดี๋ยวขอเข้าโปรก่อน
ยังไง มา
วันนี้ผมให้ทั้งโปรลดมากกว่า ห้าพัน และก็ให้ผ่อนได้ด้วย
ผ่อนได้ด้วยเหรอ
ตัวนี้เก้าอี้ผู้บริหารหนึ่งตัวปกติเนี่ยตัวนี้ เก้าพันเก้าร้อย นะฮะ
ค่ะ
วันนี้ลดพิเศษลดไปก่อน หกพัน กว่าบาท
อุ้ยลดเยอะมาก
มีของแถมเพิ่มให้ มีอันนี้เป็นอ่าเป็นกล่องอเนกประสงค์เอาไว้เก็บของเก็บของได้
ค่ะ
มีพัดลมแบบพกพาให้ไปนะฮะแล้วก็มีเครื่องดูดฝุ่นแบบพกพาให้ด้วย
นี่เหรอ ว้าว
แถมสามชิ้นนี้ทั้งหมดรวมหมื่นกว่าบาท วันนี้จ่าย สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
คุ้มมากอ่ะ
เท่านั้นคิดว่าพอแล้วเหรอครับ
อ่ะ
มันไม่ยิ่งใหญ่พอ
เดี๋ยวนะ คือลดให้อีกเหรอ
ผมให้ผ่อนได้
ผ่อนไปเลยกี่เดือน
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามเดือน
อุ้ยคุณผู้ชม
คุณผู้ชมที่มีบัตรเครดิตลองถาม call center นะฮะ จ่าย หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม บาทต่อเดือน สาม เดือนเลย ฉะนั้นใครที่ดูอยู่นะฮะ จองสิทธิ์ก่อน หนึ่งสองห้าสอง ผมมีแค่ เก้าสิบ ตัวเท่านั้น
แล้วส่งล่ะส่งเพราะเก้าอี้มันหนักเฮ้ยฟรีเหรอ
ส่งฟรีสิ ถ้ามารายการคุณผมไม่ส่งฟรีให้ได้ยังไง
ใช่ไหม
ให้ส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับ
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดว่าคิดค่าส่งเก้าอี้มันก็มีแบบน้ำหนักอยู่นะเออ
หลายร้อยหลายร้อย แต่ว่านอกจากราคาดีแล้ว ราคาพิเศษแล้วคุณผู้ชมคุณภาพไม่แพ้ใครแน่นอน เอาเริ่มจากตัววัสดุก่อนนะ
ค่ะ
ตัวนี้ที่คุณเห็นเป็นสีดำๆเนี้ยเป็นเป็น พี ยู เกรด ดี ฉะนั้นเนี่ยพอสัตว์ผิวสัมผัสมันจะเป็นเหมือนหนัง แต่ว่ามันทำความสะอาดง่าย แล้วมันไม่ใช่แค่นี้คุณผู้ชมครับ ครั้งนี้เขาไม่ได้แค่ข้างเดียวนะ คุณผู้ชมดูนะ มันเป็นสองชั้น
ใช่ อบอุ้ม
มันจะมีความนุ่มมากขึ้น อบอุ้มมากขึ้นนะฮะ แล้วไม่ใช่แค่อุ้มแค่ส่วนบน มันอุ้มคอ ไล่ลงมาเรื่อยๆนะ กล้องตามมานะ หลังส่วนบน หลังส่วนล่างตรงนี้ชอบมาก คุณผู้ชมเห็นแกนตรงนี้ไหม อันนี้เอาไว้รับหลังส่วนล่างเลย
โอ้จริง
แล้วก็ช่วงบริเวณก้นเกิ้นต่างๆเนี่ย ตรงนี้เนี่ยรองรับสรีระหมดเลย
ค่ะ
ตรงนี้เป็นพวกต้นขาแบบนี้ เวลาที่นั่งไปสบายเลย ไล่ลงมาข้างล่างนะฮะ ข้างล่างเนี่ยเป็นขาเหล็ก ห้าแฉก มีล้อให้แปลว่าเคลื่อนย้ายง่าย
อืม
แล้วก็แข็งแรงทนทานรับน้ำหนักได้
ค่ะ
สองร้อยกิโลนะครับฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ใครที่ตัวใหญ่ๆมาเวลานั่งทำงงทำงานเงี้ยอย่างคุณเดียนั่งสบายไหมล่ะ
ค่ะ สบายมากคุณผู้ชมอย่างที่บอกนะ ตรงเนี้ยข้างๆมันเหมือนมันโอบอุ้มเราอ่ะแล้วมันทำให้เวลานั่งมันไม่เมื่อยเลยอ่ะ
ใช่ อันนี้เป็นรุ่นอัปเกรดแล้วนะคุณ
และแขนวางได้สบายพอดีเลยอ่ะ
วางได้สบาย อันนี้คือนั่งทำงาน และถ้าเวลาเราแบบอยากพักผ่อนนิดนึง
ค่ะ
ผมเชื่อว่าหลายๆคนพอพอบางคนแบบนั่งทำงาน
อ่ะ
หรือบางทีเฝ้าแผงก็บ่ายๆอยากจะงีบพักสายตานิดนึง
อ่า
เอนได้ครับ
อุ้ยอุ้ยเอ็นได้เยอะด้วย
เฮ้ย มันไม่พอใจไง เพราะว่ามันเอนปกติเก้าอี้ทั่ว
หรอ ทำอะไรอีก
เก้าอี้ทั่วไปอ่ะเขาจะเอนได้แค่ข้างบน
ค่ะ
แต่ BRUNO Chair ตัวเนี้ยมันจะมีตรงนี้คุณดึงออกมาเลยเป็นพนักขาครับ
ว้าว
เอนได้ทั้งบนและล่างหลับไปเลยครับ
นี่ไงคุณคือท่านประธานตัวจริงแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ถูกต้องแล้วท่านประธานคือไม่ต้องกลัวตกนะฮะรับน้ำหนักสองร้อยโลเห็นไหมผมขยับไง
สบายไหมดูดิ
สบายมาก
สี่สิบเจ็ดเซตนะคะสี่สิบเจ็ดเซตแล้วคุณผู้ชม
ครับขอบพระคุณจริงๆครับขอบพระคุณครับ
<laughs>
มาผมต้องขอบคุณจริงๆเพราะว่าอาจต้องยอมรับ สามพัน กว่าบาทถือว่าราคาสูงอยู่แต่ถ้าเทียบกับท้องตลาดเก้าอี้ผู้บริหารเป็นหมื่นแน่นอนนะฮะแต่วันนี้คุณผู้ชมจ่ายแค่
ค่ะ
สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นให้ไปเลยไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้ผู้บริหารนะมีกระเป๋าเก็บผ้านวมเป็นอเนกประสงค์แหละจะเก็บอะไรก็ได้
อืม ค่ะ
มีพัดลมแบบพกพาตั้งโต๊ะให้ไปแล้วก็มีเครื่องดูดฝุ่นแบบพกพาเอาไปใช้ในรถเอาไปใช้ดูดโซฟงโซฟาได้หมดเลย สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ คุณ
คุ้มมากอ่ะ
ใช่แล้วก็มีผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามเดือนนะฮะเดี๋ยวต้องให้ดูราคาก่อนบางคนมีบัตรเครดิตลองถามลูกถามหลานตอนนี้เลยว่ามีบัตรเครดิตไหมถ้ามีบัตรเครดิตนะคุณผู้ชมผ่อนได้
อ๋อ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามเดือนจ่ายแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม บาทเท่านั้น
โห
ไม่มีค่าจัดส่งแม้แต่บาทเดียวนะฮะตัวใหญ่ๆนี่เดี๋ยวยกไปส่งให้หน้าบ้านเลยราคานี้คือเน็ตแล้วจริงๆสองห้าสอง
รออะไรอ่ะหนึ่งสองห้าสองสิคะคุณผู้ชมเอออันนี้คือแบบราคาดีมากจริงๆแล้วอันนี้
อ่ะ
confirm คุณผู้ชมเดียวไม่ยืนเลยคุณเห็นไหมเดียวไม่ยืนเลยเดียวนั่งอย่างเดียวเพราะมันสบายมาก
แล้วเดี๋ยวคุณจะต้องไม่
อะไร
คุณไม่คุณไม่ต้องยืนเลย
อะไร
มันมีอีกหนึ่งฟังก์ชันที่เก้าอี้ผู้บริหารทั่วไปไม่มีแน่นอนเวลาทันใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มันมีระบบสั่นเพื่อความผ่อนคลาย
อ๋อ
อันนี้ผมว่าเป็นไม้เด็ดเลยคุณมี power bank หรือว่าคุณมีเอาไปเสียบปลั๊กอะไรก็ได้นะตรงนี้นะมันจะมีสายตรงนี้ต่อออกมากดปุ่มตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวดูความรู้สึกคุณเดียนะครับ
ยังไง ค่ะ อุ้ย
ได้ยินเสียงสั่นไหม
อุ้ยอุ้ยคุณผู้ชมสบายอ่ะ
มันสั่นบริเวณหลังคุณเดีย
อุ้ยเราเหมือนเราไปแบบนั่งเก้าอี้นวดอะคุณ
ใช่ใช่ใช่มันแบบสั่นผ่อนคลายไง
อุ้ยสบายมากเลยอะ ใช่แล้วคือแบบกำลังแบบทำงานเหนื่อยๆล้าๆง่วงๆนะอันเนี้ยโอเคมากเลยอะเนี่ย
ถูกต้องนะฮะคุณออนโอเคไหมครับ
ไม่ต้องปิดได้ไหมคะ ล้อเล่น
ได้เดี๋ยวฝากเขาไว้เลยอันนี้เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ไม่มีตัวอื่นมีนะฮะ
ค่ะ
มีให้เฉพาะ BRUNO Chair ตัวนี้ถ้าเกิดใครที่ดูอยู่นะฮะให้ไปเลยพร้อมกับของแถมด้วย
เหลือไม่ถึงยี่สิบเซต เหลือไม่ถึงยี่สิบเซตนี่ยังไม่ได้โชว์เครื่องดูดฝุ่นเลย
ไม่ยี่สิบเดียว อ่าโอเคเอาคุณคุณโชว์ไป
นี่มาดูตรงนี้
ผมมีเครื่องดูดฝุ่นมีพัดลมให้อ่ะเครื่องดูดฝุ่นอันนี้แบบพกพานะใช้ในรถได้
อ่ะเครื่องดูดฝุ่นทุกคนดูถ้าคิดว่าเฮ้ยของแถมมันจะดีเหรอดูดได้จริงหรือเปล่าคุณดูนะ นี่
ดูได้จริง คิดดูว่าในรถเราเนาะมันมีฝุ่นกินขนมหกโซฟาที่มันแบบลูกกินขนมเลอะไว้ขนหมาใด
หมดจ้าเกลี้ยง
ๆขอโทษนะจ๊ะถ้าซื้อแยกพันกว่าบาทนะฮะตัวนี้ นี่แถมให้ไปเลยนะครับเออแต่ถาดอันนั้นไม่แถมแถมให้ไปเลยนะครับเออแต่ถาดอันนั้นไม่แถมนะฮะ
อ๋อนี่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 
โอเคฉะนั้นยังทันอยู่นะทีมงาน
ค่ะ
ผมให้ไปกี่เซตแล้วครับเหลืออีกตัวกี่ตัวฮะ
ไม่ถึงสิบห้าเซตแล้วค่ะไม่ถึงสิบห้าเซต
ไม่ถึงสิบห้าตัว ทันเอาให้จองให้ทันแล้วกัน
เดี๋ยวขอจองหนึ่งเซตได้ปะ
หนึ่งตัวนะหนึ่งตัวนี้จากเกือบหมื่นนะฮะวันนี้จ่าย สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท
ค่ะ
ของแถมทั้งหมดสามชิ้นให้ไปหมดเลย สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทและผ่อนได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม เดือนใครมีบัตรเครดิตลองเช็คกับ
อุ๊ย
call center ดูนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม บาทไม่มีค่าจัดส่งแม้แต่บาทเดียวเก้าอี้ผู้บริหารพร้อมส่งครับ
เฮ้ยคือแบบดีมากคุณผู้ชมค่ะขอให้ทันหนึ่งสองห้าสองรีบกดมานะคุณจ๊อบวันนี้ขอบคุณมากเลยเอาโปรดีๆมาฝากแล้วผ่อนได้อีกด้วยขอบคุณนะคะ
ยินดีครับ ยินดีครับ
คุณผู้ชมรีบๆนะคะนี่เดียติดใจมากแล้ว เอฟ หนึ่งชุดค่ะหนึ่งสองห้าสองกดค่ะ
โปรดีมากๆนะครับขอบคุณเดียมากๆนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้กำลังหาตัวคนร้ายอยู่นะตึกสตงถล่มและพี่ๆสองคนกับบรรดาทรัพย์ต่างๆเนี่ยเขาจะได้เงินมา